สวัสดีครับ วันนี้มาดู Sportster Iron 1200 กันนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับ จากร้าน Max Rider นะ คันนี้เนี่ยเป็นรถสีขาวทั้งคันนะครับผมชุดสีสวยเลยทั้งคันนะครับ รถสีเดิมนะ แฮนด์ด้านบนนะครับเป็นทรง Club Style นะครับผมเป็น pull back แล้วนะครับผมยกประมาณ 4 นิ้วนะครับ รวมตุ๊กตาแล้วก็ประมาณ 12 นิ้วนะครับ ปลอกคันเร่งเป็นของแต่งนะครับ ตัวนี้เป็นทรง RD นะครับ ด้านหน้าบังโคลนเนี่ยสีสันยังสวยอยู่เลยนะครับผมไฟหน้าเป็น ฮาร์เลย์แท้นะครับผม ด้านล่างนะครับลงมาก็จะมีเป็น กรองอากาศแต่งนะครับผมตัวนี้เป็นคอ skimming นะครับ ส่วน ตัวกรองเนี่ยจะเป็นของอลันเนสนะครับ แล้วก็เครื่องเนี่ยแน่นอน1,200นะครับผมจ่ายน้ำมันด้วยฉีดนะครับผม ถังน้ำมันใบใหญ่นะครับ สีเดิมจุน้ำมัน 12 ลิตร วิ่งได้ประมาณ 200 กว่าโลนะครับ ท่อแน่นอนทรงนี้ 21 TBR นะครับผมพักเท้าตรงรุ่น Mid Control นะครับ เบาะแน่นอนทรงนี้คือ Club Style นะครับคันนี้ จะเป็นข้าวหลามตัดนะครับผมตัวลายนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นไฟท้ายเดิม LED นะครับผมตัวนี้จะเป็นไฟท้ายรวมในตัวมีไฟเลี้ยวมีไฟเบรกในนี้นะครับไฟหรี่ด้วย ป้ายทะเบียนด้านหลังของเดิมมีมาให้นะครับ นี่เลยติดรถมานะครับผมโช้คเนี่ยเป็นตัวใหญ่นะเป็นปีใหม่นะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่มันซับได้แล้วนะครับผมจะนิ่มหน่อยนะครับไม่ค่อยแข็งนะครับตัวนี้ ท่านั่งนะครับ ก็นี่นะครับ Sportster Iron 1,200นะครับท่านั่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับสบายๆนะครับผมอันนี้ยกแฮนด์ขึ้นมา pull back แล้วเนี่ย สรีระคนไทยคือขี่สบายแน่นอนนะครับ การวางขานะครับมี control แน่นอนมันสบายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องเอื้อมขาไปไกลนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นระบบ กันขโมยนะครับผมหรือว่ากุญแจอีโมนะครับ อย่างที่รู้กันว่าถ้าเกิดว่ากุญแจไม่อยู่กับรถเนี่ยแล้วก็มันมีการสั่นสะเทือนรถมีการเคลื่อนย้ายเนี่ย มันจะมีการขโมยดังอย่างเมื่อกี้นะครับคันนี้ก็คือมีการขโมยให้รู้เลยว่ามีนะครับ สตาร์ทรถไม่ต้องใช้กุญแจในการขันสตาร์ทบิดนะครับ เป็นแค่อีโมกด run off นะครับ ถ้านั่งเนี่ยสบายมากเลยซ้ายขวาการเข้าเกียร์เนี่ยครับ สบายๆเลยครับผม แล้วก็ มาดูกันต่อนะครับผมถึง เครื่องยนต์นะครับผมเนี่ยสีสันเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยงามเลยนะครับผมเป็นสีดำโรงงานเลยฝาเครื่องยังดูเงาๆยังไม่ดูด่างเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับผมจะกดให้ดูครับ 30,000 หน่อยๆนะกิโลนะไม่ใช่ไมล์เป็นรถศูนย์นะครับ ก็สามารถ service ที่ศูนย์ ทั่วประเทศได้เลยในไทยฮาร์เลย์นะหรือว่าซื้อกับผมก็ service ที่ผมได้นะครับผม ร้านเรามีรับประกันหลังการขายด้วยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ โอ้เสียงดีเลย ไฟเลี้ยวขวานะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟสูงต่ำนะครับ แต่ดังดีนะครับ เนี่ย พอเวลามันร้อนแล้วเนี่ย ทุกคนได้ยินเสียงเดินเบาไหมครับมันเดิน slow แล้วเพราะรถคันนี้มันใส่ท่อกรองกล่องแล้วมันจูนแล้วเรียบร้อยนะครับผมการใช้งานไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อนเลยนะครับผมแล้วก็รถอ่ะขี่ smooth ขี่ดีนะครับผมเรื่อง backfire เนี่ย แทบจะไม่มีเลยนะครับเพราะว่ารถมันจูนแล้วนะครับ ราคาคันนี้ก็ผมก็บอกเลยว่าเป็นราคาดีคันหนึ่งสำหรับรถปี19เป็นตัว 1,200นะครับ ก็ เดี๋ยวพาดูราคาใกล้ๆกันดีกว่านะครับ นี่นะครับผม Iron 1,200ปี19นะครับสีขาวทั้งคันเงินสดราคา 429,000 บาทนะครับผม เริ่มต้นดาวอยู่ที่ 29,000นะครับผมและตัวนี้เนี่ยผ่อนได้ถึง5ปีนะครับนี่ครับ ถ้าเกิดว่าดาว 29,000เนี่ยผ่อน2ปีอยู่ที่ 19,000 3ปี อยู่ที่ 13,000 4ปีอยู่ที่ 10,000 และ5ปีอยู่ที่ 9,000 นะครับ เป็นไง Iron 1,200ปี19ราคา 429,000 บาทนะครับ รถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับไฟแนนซ์ของเราก็มีทั้งหมด3ที่นะครับผมจะมีของกรุงศรีนะครับผมมีของราชธานีแล้วก็ของบริษัทตะวันออกนะครับ ลูกค้าสะดวกที่ไหน อยากได้แบบไหนดาวเท่าไหร่ลองเข้ามาคุยกันนะครับผมที่ร้านเราเนี่ยมีไฟแนนซ์บริการทุกท่านนะครับผมเรามีให้นะครับผมไม่ต้องหามาเองนะครับ รับเทิร์นรับซื้อฮาร์เลย์รับสวิตทุกรุ่นสำหรับฮาร์เลย์นะครับผม สนใจลองมาดูได้เลยครับที่ Max Rider Shop นะครับผมสำหรับวันนี้